ชุดฉลามขาวกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งร่วม DSI ตรวจสอบร้านอาหารรีสอร์ทสงสัยรุกป่าชายเลนครับ เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 29 มกราคม ที่ร้านอาหารสวนปูและบ้านปูรีสอร์ท นายเฉลิมชัยโชติกมาศผู้อำนวยการส่วนคุ้มครองและป้องกันทรัพยากรป่าชายเลนสำนักอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พร้อมด้วยเรือเอกพิชัยเตชะนายทหารการข่าวหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด นายบรรณรักษ์เสริมทองผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการส่วนคุ้มครองและป้องกันทรัพยากรป่าชายเลนสำนักอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลน นายเผชิญอ่อนใจเอื้อหัวหน้าส่วนคุ้มครองป้องกันและรักษาป่าชายเลนที่ 1 ร้อยตำรวจเอกธรรมวิทย์แต่งภูมิ รองผู้อำนวยการกรมสืบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ร้อยตำรวจเอกชัยวัฒน์อุทธา ผู้บังคับหมวดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนกองร้อยที่ 117 บ้านท่าแพตราดนำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษชุดฉลามขาวกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ชุดพยัคฆ์ภัยกรมป่าไม้กอรมน.จังหวัดตราดสำนักงานตำรวจแห่งชาติศูนย์ประสานการปฏิบัติการที่ 4 กอรมน.และกรมสืบสวนคดีพิเศษกว่า 40 นายร่วมเข้าตรวจสอบ จากการเข้าตรวจสอบของเจ้าหน้าที่มีนายอรงกรสุเนตรผู้จัดการรีสอร์ทและนายชูศักดิ์อัครธิการรับเป็นผู้ดูแลและอำนวยความสะดวกในการให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่ พร้อมนำตรวจในบริเวณต่างๆโดยนายอรงกรสุเนตรผู้จัดการรีสอร์ทบอกว่าบ้านปูรีสอร์ทร้านอาหารและที่พักจดทะเบียนประกอบการธุรกิจเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเมื่อปีพุทธศักราช 2523 จดทะเบียนในชื่อนายสกลสุเนตรพร้อมด้วยหุ้นส่วนอีกจำนวนหนึ่ง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2532 ถึง 2535 มีการต่อเติมร้านอาหารและซุ้มอาหารยื่นเข้าไปในทะเล โดยมีสะพานทางเดินไม้กึ่งปูนรุกพื้นที่ป่าชายเลนความยาวประมาณ 280 เมตร รีสอร์ท อาคารบ้านพักจำนวน 13 ห้อง และห้องประชุมสัมมนา ซึ่งบุกรุกครอบครองพื้นที่ป่าชายเลนเนื้อที่ประมาณ 8 ไร่ ทั้งหมดเป็นการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พุทธศักราช 2484 มาตรา 54 พระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทย พุทธศักราช 2456 มาตรา 117 และตามประมวลกฎหมายที่ดิน พุทธศักราช 2497 มาตรา 9 และ 108 ทวิครับ
บุกรุกใช้ประโยชน์มาในเขตพื้นที่ป่าชายเลน
เร็วลงหน่อยอะค่ะ
นะครับ เป็นเขตพื้นที่ป่าชายเลน ได้ดำเนินการใช้ประโยชน์มาตั้งแต่ปี 28 นะครับ แล้วตรงนี้มันเป็นการ ผิดตามพรบป่าไม้ 2484 ตามมาตรา 54 นะครับ รวมทั้งผิดตามพรบ การเดินน่านน้ำไทยของกรมเจ้าท่าด้วย ซึ่งเป็นการลุกล้ำลำน้ำ นะครับ ทราบว่าเรื่องนี้เดิมก็กรมเจ้าท่าเคยสั่งการให้รื้อถอน นะครับ แต่ปรากฏว่า เมื่อปี 52 ทางอัยการ ก็ได้พิจารณาว่าหมดอายุความ นะครับ หลังจากนั้น พื้นที่นี้ก็มีการใช้ประโยชน์มาตลอด นะครับ ซึ่ง เป็นเขตพื้นที่ป่าชายเลน ตามมติครม. 23 กรกฎาคม 34 นะครับ เป็นการห้ามใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าชายเลนอย่างเด็ดขาด ซึ่งตรงนี้เราก็เลยต้องมาตรวจสอบ ปรากฏว่า พื้นที่ตรงนี้ คุณชูศักดิ์ก็ได้นำตรวจ ซึ่งท่านก็แจ้งว่าตรงนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ซึ่งถือว่าเป็นการผิดตามพรบป่าไม้ มาตรา 54 นะครับ ตรงนี้เราก็ส่งพนักงานสอบสวนนะครับ เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย ตามมาตรา 54 ของพรบป่าไม้ 2484 นะครับ ซึ่งพนักงานสอบสวนจะดำเนินการสอบสวน แล้วก็ส่งพนักงานอัยการเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย นะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดว่า เป็นการกระทำผิดศาลตัดสินนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมีการรื้อถอนครับ